ทุกคนด้วยนะก็อยู่ผมไปแล้วนะเอกนะร้อนๆมาเลยเท็กซี่นะไม่เคยเลยนะอืมนะเรามารีวิวสกินกันดีกว่าครับสกินบีบแก๊งก็เป็นเจ้าตัวของเซนเซเนสเทียจะพูดภาษาเซนนียลเฉยเลยก็เป็นสกินเพนกวินนะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยก่าเลโกดูสนะร้อนมาแต่ไกลนะไปเจอกันเออ ลืมไปอาร์ตเวิร์คก็ประมาณนี้แหละก็กลับเข้ามาสู่กันในเกมกันเลยกว่านะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะไม่มีหรอกคำว่าเทคแรกกับเทคสองสู้กับศัตรูไปด้วยกันกิง จบแล้วช่องเราไปต่อนะ <c oughs> เาอากดผิด ตีก no. ็แรงอยู่นะน้งเล็กสวยพยายามฟาร์มสามตาทีแล้วเราไม่ไ hmm. ด้ออกมาฟาร์มเลยนาะ นีลูกทางนี้ลูก,ลกเตสลูกอออเอาไปไหนโยนบิด ยังไงก็ตายแล้วกดไปเลยล่ะกันยังไงก็ตายแล้วกดไปเลยครับส,สวย สองยังไม่มีนะยังเล่นต้นเกมไม่ได้นานก็บิวเป็นไฟเยอตอมโบไปเลยนะ เด็ฟอร์โบช้าไปเซอร์ฟิตความรู้สึกนายช้ามากฉันโดนมาสองรอบแล้วแต่ฉันได้ออกจดทีบนะแตกมากเลยแล้วซออับไปไหน <Excellent. S 1> ไม่อยากช่วยเซอร์ฟิตแล้ว ที่หลังไม่ขึ้นไปตีแล้วรวบตัวสกิลเอลติเมตยังไม่พอสอลลิสตาสามร้อยสองอ 300. สมันสอง เงินก็พอๆกันสกอแต่สกอแย่มาก ายไปเลยครับตายไปเลยดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะรอดอะโดนดึงไปขนาดนั้นแล้วนะไม่น่ารอดนะเออไม่รอดก็ไม like ่ฝืนละกัน HP is low back to base เหนื่อยนะบอกอะไรอ่ะเขาออกโบเก้นกันเหรอเจนเนตนะเนี่ย

กลางใครกลางใครก็มาช่วยมาเคลียร์หน่อยนะป่ามันจะได้มีเวลาไปฟงไปฟามบ้างเออให้มันเดินต้อยต้อยยืนเลนกลางมันก็อยากไปเก็บออปเจคทีฟสงสารป <c oughs> <า>่าหน่อยไม่สงสารนี่ก็เลย Damn! Hmm. Damn! Enemy onslaught! HP is low! Back to base! Now, we. Are Our Slayer Lane Tower is under attack! Our Middle Lane Tower is under attack! Kill demons! Your tower has been destroyed! หน้าได้ป้อมครับได้ป้อมคืนแต่เมื่อกี้เราได้ดาร์กนะกลายเป็นว่าผมจะเป็นแทงแทนลิกเตอร์ไปละ

you have defeated an enemy! You are the victim, just Your team has destroyed a tower! Want to come with me? Enemy blood อุบาทชาติมากผมต้องออกตัดเลือดนะรู้สึกเหมือนไส้มันมากเลยนะโอโห mortgage mind has Fa passive be me been well bing ผมโดนไปสองหกเลยครับสาธุโอ้ยเดี๋ยวเซียนอยู่ล่างไม่รวมนะ Defeated enemy ultimate I had a family. Nothing about that I'm the only one left. Just me. Uh-uh Our Slayer Lane tower is under attack. The tower has been destroyed. Out. Now, we are bloodbound. Nice! Your tower has been destroyed! Oh Tower Notes of Bensiv right? ทำไมผมไม่ยอมกดสองก่อนวะฝืนนะเนี่ยฝืนนะดิกเตอร์ชอบกดมาร์คออฟฮันเตอร์มั่วมากเลยอ่ะสวย <An enemy S 2> ได้อยู่อ้าวมั่วก็ยังชนะอ่ะอ้าวออกไป Your tower has been destroyed! An enemy has been defeated! เพื่อลาเพื่อจะเก็บสแต็กหรือสแต็กเราครบแล้ววะน่าจะครบแล้วมั้งเออสามสิบแล้วครบแล้ว Has been defeated an enemy has been now you have defeated an enemy delicious บ้านพิมพแค่คำเดียวอดบัตรดีชวนไม่ได้แล้ว แล้วไปไหนอ่ะเฮ้ยบับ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 อออโอเคโอเคอ่ะเฟมเลดไม่ล่วงไอ้นั่นไม่ล่วงก็แปลกแล้วครับจริงๆนะประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นด้วยประเด็นไปอยู่ที่ว่าคือมัน หลายครั้งเลยไนงะประเด็นปิงจัด ผมต้องเป็นแ,<ล>แทงหรือเปล่าไม่มีใครโซนอ่ะมีแค่เซฟิตมาเดิน,ดนก่อนเดินมากนเด้สอสงสารเซฟิตสวยตายยังไงก็ตายอีเพีที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าช่วยกล้วยแขกโอ้โหสวยก็จบไปเป็นอาชีพสวยงามนะสำหรับเป็นเทียบีดแก๊งเป็นฟินก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับกินบีดแก๊งเพ็นฟินนะก็ ชอบกดไลค์ like, ชอบก,กดแชร์กดซับสไคร้จะเป็นกำลังใจให้คนทังคลิปบ้างนะครับส่วนจะเป็นคลิปใดแต่ไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสวดีครับแล้วเจอกันก็สำหรับใครที่เป็นเมนเซเนตเทียก็น่าเก็บนะเพราะเป็นสกินเพนกวินนะตีมบีดแก๊งตอนนี้มี4คนละหรืออีกคนนึงหรือเปล่าจะได้ครบตี้นะนี่ก็อาร์ตเวิร์กนะแล้วเจอกัน,จนเจนี่บัตตอนนี้อย่าลืมกไดไลค์แล้วล่ะกดซับด้วยนะบายเปลนเปลน